มูกินหินทำไมเนี่ย ก้อนใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะ ปากพังนะ หื หินก้อนเบ้อเริ่มเลย อะไรพี่เยี่ย หลบแดดหน่อยลูก แดดร้อน ไปหลบแดดหน่อยลูกเยี่ยไป แดดร้อนยังจะเดินเล่นอยู่อีก ร้อนหัวเหม่งไหม หื <laughs> จะเดินตามทำไมอะพี่เยี่ย พี่เยี่ยเดินตามแม่ทำไมครับ โม่ไม่กินหินนะ เว้ย ไอ้ เฮ้ย ไอตัวนี้ก็เดินตามจังเว้ย <laughs> ตามจังเลยเยี่ยฮะ พี่เยี่ยตามแม่จังเลยเนี่ยแดดเปี้ยงเปี้ยงอะ แดดเปี้ยงเปี้ยงเลยเนี่ย หลบแดดนะลูก มีไว้หลบแดดเลยลูกเดี๋ยวกระดองแตก เฮ้ย เดี๋ยวกระดองไหมหลบแดดหน่อยไป ไปไปไปหลบแดดลูกไปกระดองไหม ไม่ได้เรียกให้มาหาให้ไปหลบแดด มูมานะ เดินตามกันมาทำไมเนี่ย ไม่ร้อนกันเหรอ ไม่ร้อนหัวเหม่งกันเหรออุ้ยเต่าบุกเต่าบุกเต่าบุก เต่าบุกเต่าบุก ไม่ร้อนหัวเหม่งกันนะไม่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  เอาเดินตามใหญ่เลยเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะตามทำไมอะลูก